เทิงตะแดงแดง กินอีกแล้ว กินถึงเช้านู่นแน่เลย ดูทรงแล้ววันนี้ ทำไมเรากินเยอะจัง มันอร่อยอะเนาะ ก็ต้องกิน หรือเปล่า ทำไมกินเยอะจัง กินกินไปค่ะ อ้วนเดี๋ยวค่อยลดเนาะ <laughs> ยังเหลือขนมอีกหลายถุงเลยนะ ชึบ เดี๋ยวไปพักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเข้านอนดีกว่า ไม่กินแล้ว เดี๋ยวตัวเราจะปุ๊บแบบนี้ บ๊ายบายจ้า